สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มออนสารเทินแก้วนะคะ มาจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้เป็นผู้แทนของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ในการเข้าร่วมศึกษาดูงานบริษัทถั่วดาวอินคา แล้วก็ประชุมสัมมนาเกี่ยวกับถั่วดาวอินคานะคะ เพื่อที่จะพาผู้ประกอบการในการบ่มเพาะธุรกิจ นะคะมา matching ธุรกิจกับ บริษัทถั่วดาวอินคา แล้วก็เครือข่ายภาคีของ อาเซียนค่ะ ค่ะ การมาศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ได้ประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะ อันดับแรก ได้รู้จักกับประชาชน ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังต่างประเทศ เช่นลาว กัมพูชา เขมร จีนนะคะ ที่จะมาร่วมมือกัน ที่จะมาร่วมมือกันปลูกถั่วดาวอินคา แล้วก็แปรรูป ในแปรรูปให้เป็นเครื่องสำอาง แล้วเครื่องสำอางแล้วก็อาหาร นะคะ ในอนาคตค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะทางอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ได้พาบริษัท Beauty Work Cosmetic นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทในบ่มเพาะธุรกิจ ของเราที่เราได้ดูดูแลนะคะ ซึ่งมีประธานบริษัทชื่อคุณปิยพรดอนสิงห์หรือคุณหนิงของเรานั่นเองนะคะ ที่ได้ช่วยกันพัฒนาสูตรเครื่องสำอางให้กับบริษัท คุณชำนาญนะคะ แล้วก็ในภาคีเครือข่ายต่อไปค่ะ